สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีพิจิกค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ รูปแบบการทำนายของช่อง Yungying Tarot นะคะ พี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่ที่กำลังจะเปิดได้นี้เท่านั้น เน้นนะคะว่าผ่านหน้าไพ่เท่านั้น และไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ไม่สามารถจะไปบอกเรื่องราวตรงกับทุกๆคนได้นะคะ พลังงานไพ่ตรงกับใครก็ลองเอาคำแนะนำดีไปปรับใช้ปรับคิดดู ใครที่ฟังแล้วไม่ตรงไม่ใช่นั่นแสดงว่าพลังงานไพ่เดือนนี้ไม่ได้บอกเรื่องราวของคุณนั่นเองนะคะ เดือนนี้ไม่ใช่เดือนหน้าอาจจะใช่เดือนนี้ใช่เดือนหน้าอาจจะไม่ใช่ก็ได้เป็นลักษณะเช่นนี้เป็นแค่พลังงานภาพรวมแบบกระจายนะคะ โอเคนะทีนี้ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องดราม่าเนาะงดดราม่ามานะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ คือชีวิตซีเรียสไปซะทุกอย่าง ไม่ดีหรอกค่ะทุกคนค่ะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไปบ้างนะคะ สิ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้ทุกคนคิดสลับกันได้นะคะ พลังงานสลับได้คิดไปคิดมาโยงไปโยงมาได้ และก็ถ้าในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ พี่หญิงขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้แก่ชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่ช่วยบอกเรื่องราวด้วยค่ะ ดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ เริ่มต้นที่คนมีคู่นะคะ พลังงานของคุณ พลังงานเนี่ยทั้งคนมีคู่ทั้งคนโสดนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดคนมีคู่ก่อน ใบแรกค่ะ คุณได้ไพ่ Six of Pentacles ค่ะ ใจดีค่ะ ในเดือนนี้ใช้จ่ายค่อนข้างเก่งนิดนึง ใครที่ อาจจะมีเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน ยืมเพื่อนเพื่อนมายืมเนี่ยสลับได้ทั้งสอง เราไปยืมเพื่อนหรือเพื่อนมายืมเรา หรือเป็นการกู้เงินกู้ธนาคารกู้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไป ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งใจจะทำนั่นแหละ มีโอกาสได้ด้วยนะคะ ใครทำยื่นเรื่องกู้เงินนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือ6เหรียญนี่คือเขาบอกว่าสายเปย์นะคะ สายเปย์ใช้เงินค่อนข้างเก่งนิดนึง ใจดีค่ะนะ เห็นไหมให้เงินคนเนี่ยใจดีรักความยุติธรรมด้วยนะคะ ใบที่2โอ้โห6ถ้วยมาพร้อม6เหรียญสิ่งเก่าๆค่ะ ในเดือนนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่คุณจะได้สะสางได้ให้อภัยได้ทำอะไรสักสิ่งสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเดิมๆบางคนมีความรักถ้าเป็นเรื่องของความรักก็จะเป็นความรักประมาณรักต่างวัยนะหนึ่งแล้วก็ถ้าใครที่แบบ มีประเด็นกันอยู่มีเรื่องมีราวอะไรกันอยู่นะคะไพ่6ถ้วยกับ6เหรียญเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสะสางของอะไรเก่าๆกลับมานั่นก็หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะได้คืนดีกันนะคะเป็นความทรงจำดีๆที่คุณมีโอกาสที่จะได้สะสางได้พูดคุยกันนะคะ ทีนี้ไปดู energy ของคู่เขานะคะ ไม่ใช่คู่เขาคู่คุณค่ะ Emperor ค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ เป็นค่อนข้างมีภาวะเป็นความเป็นผู้นำ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ เขาอาจจะมีอายุคุณสองคนอาจจะมีวัยที่ห่างกันเป็นเรื่องของรักต่างวัยพี่หญิงบอกไปแล้วเนาะเขาเป็นได้ถึงคนต่างชาติด้วยนะคะ คนในประเทศก็ได้ แต่คนในประเทศนี้ต้องหมายถึงคนที่มีอะไรที่แบบมีอำนาจอะพอสมควรทำงานก็ต้องมีลูกน้องเป็นระดับหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่คู่ของคุณถ้าตอนนี้กำลังหวังเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ยไพ่ Emperor มาบอกว่ามีโอกาสด้วยนะ เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งก่อนนะคะ มีโอกาสแต่ว่าทีเนี้ยมี2เหรียญขึ้นมา พี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณน่าจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของการประคับประคองหรือแบบเป็นอะไรที่เหมือนเดิมอะค่ะ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในช่วงภาวะของการประคับประคองในเรื่องของ ภาระ ความรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาก็ได้ รวมถึงถ้าเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าอย่างที่พี่หญิงบอกตอนแรกนะ เขาน่าจะถูกกำลังถูกหัวหน้าจดจดจ้องจ้องผลงานอะไรบางสิ่งบางอย่างเขาอยู่ เงินต้องหมุนค่ะ คู่คุณในเดือนนี้ต้องเกี่ยวข้องกับภาวะของการหมุนเงินนิดนึง ถ้าใช้จ่ายเงินเก่งเดี๋ยวจะชักหน้าไม่ถึงหลังทางที่ดีก็คือควรจะทำบัญชีไว้นะคะ อันนี้คือ energy ภาพรวมทุกอย่างนะคะ สั้นๆนะคะเดี๋ยวนี้ไปเข้าสู่การทำนายในเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ ในสัปดาห์แรกนะคะ สัปดาห์แรกจะเด่นเป็นเรื่องอะไรนะคะ Justice นะคะ ใบที่2 8 เหรียญค่ะ ใบที่3 Wheel of Fortune นะคะ ชีวิตเป็นไปอย่างเรื่อยๆค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ซึ่งสืบเนื่องมาจากความสัมพันธ์ของคุณแหละ คนเราเนาะมีชีวิตอยู่ทุกอย่างมันก็ต้องเกื้อหนุนกันไปหมด การงานการเงินความรักใช่ไหมคะ ทีนี้ในสัปดาห์แรกเนี่ยมันถ้าใครมีเกณฑ์ของการที่จะตอนแรกมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณโลเลหรือตัดสินใจอะไรไม่ได้ ในสัปดาห์นี้คุณจะมีเกณฑ์ของการตัดสินใจเพื่อความยุติธรรม ในชีวิตรักของคุณ อย่างเช่นว่าถ้าใครที่เคยทะเลาะกันเนี่ยขึ้นมา6ถ้วยเนี่ยคุณก็อาจจะตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเพื่อความแฟร์ในชีวิต ใครที่แบบมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยแฟร์ที่มันไม่ค่อยยุติธรรม คุณก็จะมีการพูดคุยตกลงนะคะ เป็นเรื่องของการ ประนีประนอมด้วย Justice แล้วก็มีการเรียนรู้กัน ซึ่งกันและกันที่มันดียิ่งขึ้นนะ Wheel of Fortune ก็จะเป็นอะไรดียิ่งขึ้น มีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยสำหรับบางคู่ ถ้าใครที่มีแฟนที่ต่างชาตินะคะ มีโอกาสที่จะเดินทางหรือช่วงนี้ ถ้าทำงานเยอะยังโฟกัสไปเรื่องของการทำงานหารายได้อะไรอยู่นะคะ Wheel of Fortune เขาหมายถึงว่าใครคุยกันผ่านโลกออนไลน์ก็ยังคงเหมือนเดิมอะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถึงแม้จะเป็นไพ่เปลี่ยนแปลงมันจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันหมายถึงการเรียนรู้ได้ด้วย เพราะว่ามันมากับ8เหรียญ8เหรียญคือการตั้งใจ การตั้งใจทำถ้าพูดถึงหมายถึงความรักก็ตั้งใจนะคะ มองเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของความรักนะคะ แก้ไขอะไรกันไป การกลับมาคืนดีครั้งนี้อาจจะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนที่เคยมีปัญหากันนะคะอ่ะสัปดาห์ที่2ค่ะ Justice เกี่ยวข้องกับเอกสารด้วยนะคะพี่หญิงลืมบอกนะคะ เอกสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับเอกสารคุณจะได้ตกลงทำสัญญาเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่คุณตั้งใจจะทำร่วมกันก็ได้นะคะ รวมถึงเรื่องงานของคุณไพ่ The Fool ค่ะ สัปดาห์ที่2นะคะ อิสระเสรีค่ะเนาะ ค่อนข้างมีสเปซส่วนตัวนะคะ อยากทำอะไรก็ทำคุณจะมีความรู้สึกว่าในสัปดาห์ที่2เนี่ย คุณอยากจะค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้น ตั้งแต่สืบตั้งแต่แรกแล้วอ่ะพี่ยังบอกว่ามันเป็นเรื่องเอกสารใช่ไหมบางคนเอกสารส่งเอกสารทำวีซ่าหรือเป็นเอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเตรียมอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะพอเข้ามาสัปดาห์ที่2นะคะ มันจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นละ มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวระยะใกล้นะคะ มองว่าระยะใกล้ ทีนี้คนบางคู่นะคะ ที่ เขาเรียกว่าแฮงแมนอะมีการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือ กำลังอยู่ในช่วงของการพักอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการ ออกไปค้นอะไรของตัวเอง ค้นหาตัวเองอยากทำอะไรทำอะไรประมาณนี้ ใช้เวลาอิสระให้เต็มที่ ความสัมพันธ์ของคุณในสัปดาห์ที่2จะมีสเปซให้กันเยอะๆมากๆนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรกันก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่พี่บอกว่าคุณจะมีเกณฑ์ของการตัดสินใจจะพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อความแฟร์ใช่ไหม พอสัปดาห์ที่2มาปุ๊บไพ่หนึ่งดาบขอโทษ1ดาบมา1ดาบคือการเคลียร์ค่ะ คุณจะได้เคลียร์กันในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์แรกอ่ะ คือทุกคนไม่สับสนนะ สัปดาห์แรกคือตัดสินใจอยู่กำลังเตรียมหรือกำลังวางแผนกำลังมีการบางคนนะเชื่อไหม Justice นี่เป็นเรื่องของเอกสารทำสัญญาด้วยนะ มีพยานบุคคลบางคนเนี่ยตัดสินใจว่าฉันจะไปจดทะเบียนสมรสแล้วแต่อาจจะยังไม่ไปไงเป็นเรื่องของการยัง ไพ่ Justice เป็นเรื่องของการตัดสินใจจริงแต่ยังทุกคนเห็นไหมคะว่าเขายังนั่งอยู่บนบัลลังก์อ่ะเขาแค่ตัดสินใจกำลังจะตัดสินใจเพื่ออะไรความแฟร์ในชีวิตเพื่อความยุติธรรมเพื่อสิ่งที่ถูกต้องอะไรรวมถึงเอกสารแต่ยังไม่ได้ลงมือแต่พอมาอันนี้ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มพูดคุยค่ะ เคลียร์กันก่อน ไม่มาพูดมาคุยกันก่อนในสิ่งที่ เราไม่เข้าใจกันหรือในสิ่งที่เราสองคนไปด้วยกันแล้วมันเป็นยังไงคนนี้ไม่ชอบยังไงคนนี้ไม่ชอบยังไง Hanged Man อีกคนนึงต้องเสียสละอีกคนนึงต้องอดทนยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเริ่มต้นแล้วก็มีการคุยกันนะคะไพ่ Hanged Man คือการคุยกันแบบมีเงื่อนไขรับได้ไหมรับได้ไหมรับไม่ได้เปลี่ยนยังไงแล้วแต่คู่ไหนเลยที่ว่าจะคุยกันแบบไหนนะคะ พอมาสัปดาห์ที่3ค่ะ Temperance โอ้โห กลับมาคืนดีแล้วค่ะสัปดาห์ที่3เนี่ย เกณฑ์ของการกลับมาคืนดีอยู่ในสัปดาห์ที่3หมายถึงว่า Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการหา balance การลอมชอมความสามัคคีกลมเกลียว harmony มันกลับมาค่ะจะเห็นว่าน้องกระต่ายเขากำลังเทถ้วยการเทถ้วยคือหมายถึงไปกลับไปกลับนั่นก็หมายถึงว่ามีโอกาสกลับมาแล้วทำความเข้าใจมาหา balance มีอะไรที่แบบกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์กลับมานิ่งเหมือนเดิมเนาะนี่ King of Pentacles ทุกอย่างกลับมาในสภาพเดิมคุณสองคนเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยหวือหวาบางทีคนนึงอาจจะทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะจนเกินไปจนไม่มีเวลาในสัปดาห์ที่3มาบางทีการพูดคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่2คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการ มี balance ซึ่งกันและกันเพิ่มมากขึ้นก็ได้ Temperance คือการหา balance คือ การที่จะปรับให้เข้ากันให้มันสมดุลนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่ดีเกิดขึ้นระหว่างการหาเงินการทำงานความรับผิดชอบและความรักทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีสมดุลมี balance ในชีวิตคู่ของคุณจริงๆไพ่ออกมานี่ไม่มีอะไรแย่นะคะเป็น เรื่องราวแบบ ไปเรื่อยๆอะค่ะสุดท้ายนะคะสัปดาห์สุดท้าย9 Cup ค่ะ happy ดีค่ะเนาะชวนกันกินออกไปกินออกไปอะไรนอกบ้านชวนกันไปเที่ยวนะคะใครมีแฟนทางไกลก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางมาหากันมาพบเจอกันใช้เวลาดีๆร่วมกันในสัปดาห์ปลายสัปดาห์ก็คือปลายเดือนช่วงปลายเดือนน่ะเดินทางมาหากันพากันทำกับข้าวดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีนะคะสิ่งที่สำคัญในเดือนนี้คือให้ลดภาวะในเรื่องของการ เรื่องอารมณ์เซนซิทีฟหรือถ้ารู้ตัวว่าใครมีอารมณ์ขี้ใจน้อยหรือเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะไปปลายสัปดาห์คุณจะเอาแต่ใจตัวเองมากที่สุด ในช่วงอันนี้เลยช่วงเดือนนี้เลยคือปลายสัปดาห์ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ อยากทำอะไรอยากทำตามใจตัวเองช่วงปลายสัปดาห์ไอ้แฟนต้องยอมนะในเนี้ย ในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยแฟนต้องยอมหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกี่ยวกับงานด้วย happy ดีนะคะไม่มีอะไร ราศีพิจิกในเดือน พฤษภาคมเป็นลักษณะเช่นนี้ค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ไปดู ไพ่ Angel นิดนึง มองว่าเป็นคู่ที่ เจ้าเขาเรียกว่าอะไรพ่อแง่แม่งอนกันนิดนึงเนาะเนี่ย6ถ้วย6เหรียญ พ่อแง่แม่งอนคุณอาจจะแบบรอคอย ขี้งอนนิดๆหน่อยๆแล้วก็ให้เขามาง้ออย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนเดิมด้วยนะเนี่ยวนไปวนมาจริงๆแล้วคู่คุณน่ะเป็นคนที่ เขาไม่ค่อยมีความหวานหรอกความหวานไม่ค่อยมีแต่เวลาถึงเวลาต้องง้อเขาก็จะยอมทำนะเขาจะยอมทำเพราะว่าเขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย ความรักของคุณน่ะ มันจบสิ้นหรืออะไรหรอกเขาก็พยายามประคับประคองไปอยู่ ทีนี้ พี่รู้สึกว่าคุณนั่นแหละจะเป็นคู่คนขี้ใจน้อยสักหน่อยเนี่ยขี้ใจน้อยสักหน่อยราศีพิจิกธาตุน้ำด้วยนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้รวมทั้งมีชาวราศีตุลเกิดขึ้นด้วยอีกหนึ่งนะคะ อ่ะไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็ตามแต่ ก็ประมาณนี้เราไปดูไพ่ Angel Soulmate ค่ะเอ้าจะไปไหนเสียคะ Soulmate เขากำหนดมาให้เป็นคู่กันแล้วเพราะฉะนั้น ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปในแต่ละวันมีอะไรก็แก้ไขสะสางกันค่ะคุณสองคนก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะมันเป็นอย่างนี้มาตลอดเป็นลูปแบบนี้แหละนะคะ มีอะไรก็แก้ไขก็สะสางกันโกรธกันได้ไม่เท่าไหร่หรอกแป๊บเดียวก็ดีกันเนี่ยโกรธกันได้ไม่เท่าไหร่แป๊บเดียวก็ดีกันบางทีปัญหาของคุณน่ะ มันอาจจะเกิดมาจากแบบ เรื่องของคำพูดบางครั้งนะคะบางครั้งคนนึงพูดค่อนข้างตรงนะคะพูดอีกคนนึงก็เซนซิทีฟที่พอคำพูดขึ้นมานิดนึงคนนึงใจน้อยอะไรเงี้ยรวมถึง เรื่องของการทำงานที่แบบบางทีไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยนะรวมถึงระยะทางด้วยสำหรับบางท่านที่มีระยะทางแต่จริงๆแล้วพี่มองว่า โอเคทุกอย่างนะคะเป็นไปตามครรลองของชีวิต คนเราเนาะมันก็ต้องมีทั้งสุขและต้องทุกข์ปะปนกันไปนะคะไพ่วิวของคุณอยู่เนี่ยไพ่ Destiny คุณก็คือ soulmate กันก็เรียนรู้กันไปเนี่ยไพ่ soulmate ขึ้นมานะคะ romantic feeling ค่ะในช่วงนี้อาจจะมีช่วงเวลาดีๆเกิดขึ้นสำหรับบางคู่เนี่ยได้เดินทางท่องเที่ยวใช้เวลาร่วมกันนะคะโดยเฉพาะในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสใช้เวลาร่วมกันมี พากันไปท่องเที่ยวพากันไปกินข้าวตามร้านอาหารออกไปกินอาหารนอกบ้านนะคะเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่ในสัปดาห์ที่3ถ้าใครคิด มีโอกาสที่จะแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่บ้านเดียวกันคอนโดเดียวกันห้องเช่าเดียวกันอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ในช่วงสัปดาห์ที่3ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้ต่อกันด้วยคนโสดนะคะ เช่นเดียวกันค่ะคนโสด ไพ่ประจำตัวคือ6เหรียญและ6ถ้วยนะคะพี่หญิงขอพูดอีกครั้งแล้วกันเพราะว่าบางทีคนโสดเขาข้ามมาเลยไงเขาไม่ได้ฟังแต่แรกแต่เราใช้ energy ไพ่ประจำตัวเหมือนกันนั่นก็คือในเดือน พฤษภาคมใจดีนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆหรืออะไรเดิมๆบ้านเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าได้หมดเลยหรือมันอาจจะเป็นความคิดถึงอะไรเดิมๆก็ได้เป็นทั้งเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกคิดถึงอะไรเก่าๆนะคะ ใจดีค่ะบอกเลยว่าใจดีในเดือนนี้นะคะจะมีเรื่องของการ เปย์อะไรนิดๆหน่อยๆการกู้ยืมการเพื่อนมายืมหรือคุณไปยืมเขาการใส่ใจดูแลใจใส่นะคะ ทีนี้ แบบประมาณนั้นแหละแล้วก็ทีนี้สำหรับคนโสดนะ ก็ในสัปดาห์แรกๆเดี๋ยวพี่หญิงขอดูรวมก่อนแล้วก็จะบอกสัปดาห์ให้ พี่ว่าคุณน่าจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นคุยอะไรกับใครสักคนหนึ่งอยู่ มันเป็นช่วงของการเรียนรู้การทดลองคุย นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไอการทดลองคุยของคุณครั้งนี้พี่ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะของฟูอะรู้ว่าเสียงมันก็ต้องขอลองอะเรื่องความรักใช่ไหมแต่ว่าไพ่พยายามบอกว่ามันต้องไปอย่างช้าๆเพราะว่า บางที ไพ่ The Fool เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังหาความแน่นอนไม่ได้เพราะมันเป็นแค่การเริ่มต้น พี่มีคนเข้ามามีเรื่องของคนที่จะเข้ามาชอบคุณมาจีบคุณแน่ๆแหละแต่คนโสดยังไม่เปิดใจบางท่านยังไม่เปิดใจยังไม่ตัดสินใจยังอยากจะโฟกัสทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะการทำงานการทำเงินนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าการเงินค่อนข้างโอเคเลยนะคะตามหน้าไพ่คุณจะโฟกัสไปเรื่องของการงานการเงินแล้วการงานค่อนข้างดีด้วยกำลังจะมีโชคกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบการทำงานทีเนี้ย ไอ้เรื่องการที่ไม่เน้นในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเหมือน The Fool อ่ะเนี่ยนะคะอันนี้ตั้งแต่แรกเลยพอมาเป็น The Fool ปุ๊บ คุณก็ไม่ได้คิดจะผูกพันกับใครหรอกบางคนก็แบบคุยอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบไปหวังอะไรว่าฉันจะต้องคบกับคนนี้เป็นแฟนนะอะไรเงี้ยมันเป็นของการเริ่มต้นที่เราก็ไม่ได้หวังอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนกับรักมันไม่เชิงรักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะพี่ไม่มองว่าเป็นอย่างนั้นเพราะตามหน้าไพ่มันไม่มี เรื่องของแบบนั้นแต่มันเหมือนกับคุณค้นหาตัวเองคุณกำลังค้นหาตัวเองออกไปค้นหาตัวเอง ยังอยากจะใช้ชีวิตแบบอิสระอยู่แฮงแมนบางที บางคนยังไม่ ยังไม่ออกจากภาวะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเคย มีประสบการณ์ มี experience มีประสบการณ์จากอดีตอ่ะมันยังคุณยังมองอีกมุมนึงอยู่อ่ะคุณยังไม่มองมุมกลับเท่าไหร่อะค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็คือเลยทำให้คนที่เข้ามาจีบคุณที่เข้ามาชอบคุณเนี่ยมันมีเรื่องของการเริ่มต้นอยู่แต่มันต้องอาศัยระยะเวลาพี่ยังมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นแบบ เขาเรียกว่า ชิลๆแล้วก็ไปแบบ ไม่ได้อะไรมากมายอ่ะ บางคนถ้าไปชอบใครอยู่นะคะคุณก็ยังจะยึดถือคนที่คุณชอบอ่ะโดยที่แบบ ก็ไม่ได้คิดจะไปสานสัมพันธ์เลยนะแอบชอบก็ได้อยู่อย่างเงี้ยเป็นแบบลักษณะของยังไม่มูฟจากอะไรเดิมๆอ่ะเหมือนกับคุณยังมีความรู้สึกเดิมๆกับใครสักคนอยู่ที่คุณยังไม่มูฟอะค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาตอนนี้พี่ยังมองว่ามันเป็นเรื่องของการคุยกันแบบเพื่อนหรือคุณอาจจะเปิดใจอย่างมากคือเรื่องของการยังทดลองคุยอยู่ บางคนยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ระหว่างสองสิ่งสองอย่างนะคะหรือสองคนนะคะก็เลยคุยแบบ temperance คือน้ำไปน้ำกลับก็เหมือนกับการทดลองคุยระหว่างคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งก็ได้ ทดลองคุยทั้งสองนี่แหละว่าใครจะเข้ากับเราได้ดีมากกว่ากันก็อย่างเดิมเหมือนเดิมค่ะธาตุดินกับธาตุไฟมาธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะคุยกันอยู่สองคนเนี่ย ดูซิว่าใครมันจะดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะธาตุดินนี่พี่รู้สึกว่าทำงานเก่งธาตุไฟนี่ค่อนข้างคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนิดนึง นะก็บางทีคุณหลายๆคนอาจจะเจอ เก้าถ้วยพ่อไม้แม่ไม้ได้หรือดูดีๆนิดนึงว่าเขามีใครหรือเปล่านะคะแต่ตามจริงแล้ว ก็ต้องใช้สติกันทุกคนนั่นแหละใครจะเข้ามาก่อนที่จะเชื่อถือ 100% นะ New Love มีค่ะมี New Love เข้ามา a new person คนใหม่ๆกำลังจะเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้มันเป็นเหมือนดิสนีย์วัฏจักรที่คุณต้องเจออะในวันที่คุณไม่อยากเจอคุณอาจจะได้เจอนะคะอาจจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันต่างวัยได้ด้วยนะคะรวมถึงคนเก่าๆอาจจะย้อนกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ คนเก่าๆอาจจะย้อนกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่พยายามบอกว่าบางคนเจอ soulmate นะ บางคนอาจจะเจอได้ด้วย หรือไพ่พยายามบอกให้คุณ keep an open mind นั่นหมายถึงว่าเขาบอกว่าคู่ของคุณอะบางทีมันอาจจะแตกต่างจากที่คุณคาดหวังบางคนมีสเปค ฉันชอบแบบนี้ชอบแบบนี้แต่สิ่งที่คุณได้มันไม่ใช่ตรงสเปคคุณหรือ คุณ อาจจะเคยรู้จักคนคนนี้มาแล้ว เดินผ่านกันสวนกัน แล้วก็คุณก็ไม่เคยมองเขาเลย ไม่สนใจเขาเลย ไม่ได้มองเขาเลย จริงๆแล้ว คนโสดบางคนมีคนแอบสนใจคุณอยู่นะคะ สังเกตดีๆ คนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมานะ มีคนที่แอบสนใจคุณอยู่ เพื่อนร่วมงานนะสังเกตดูดีซิท่าทางนิ่งๆอ่ะท่าทางนิ่งๆอ่ะ <laughs> แต่จริงๆแล้วอ่ะ น่าจะรู้จักกันมาก่อนก็มีด้วยนะคะ ใช่แล้วจบค่ะ <laughs> ไม่รู้จะต่ออะไรแล้วจบค่ะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่แย่ค่ะ ไม่แย่ไพ่ไม่แย่ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe เป็นสมาชิกร่วมกันด้วยนะคะ คิดดีพูดดีและทำดีนะคะ เชื่อมั่นในพลังของความดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ